มากเนาะแล้วทีนี้เราก็เรียนรู้ว่าในร่างกายเรานี่ ลมหายใจเรานี่มันมันมันเข้าออกเนี่ยก็คือเกิดกระดับเท่านั้นนะคะอย่าไปคิดว่ามันฉันต้องอายุยืนยาวไปเท่านั้นเท่านี้ไม่ใช่นะคะเพราะว่าเราเกิดมาในภพของมนุษย์ที่เป็น อ่าเกิดมาอายุสั้นยาวไม่เท่ากันที่มีพระพุทธเจ้ามามา เอ่อเสด็จมา เอ่อเกิดนะคะแล้วก็มีพระเจ้าแผ่นดินมาเกิดในยุคของเอ่อชมพูทวีปนะแต่ถ้าเป็นอีกเอ่อตามตำราของ เอ่อไตรภูมิพระร่วงถ้าเป็นมนุษย์อีกภพหนึ่งนะคะเรียกว่า เอ่อ ในในมีหกทวีปนะคะที่หกทวีปที่กล่าวถึงก็จะมีอีกทวีปหนึ่งอายุยืนมากนะคะแต่เป็นพรหมนะคะ เราที่ต่างว่าท่านเป็นพรหมเป็นเทพอะไรเนี่ยจะมีอายุยืนเพราะเขาเสวยทิพย์นะคะ อยู่กับทิพย์อิ่มทิพย์ นึกว่าหิวก็ไม่ต้องอ้าปากกินก็อิ่มไปเลยนะคะแต่ว่าก็ตายนะคะเป็นเป็นภพเทวดาที่มีอายุเหมือนกันเนาะท่านก็บอกให้เราเรียนรู้เรื่องพวกนี้แต่เรามนุษย์อย่างพวกเราเนี่ยบางคนยังไม่ทันเกิดก็ตายบางคนแค่ไม่เกิดมายังปฏิสนธิอยู่ก็หลุดออกจากครรภ์ของแม่นะคะ เพราะเราเกิดจากไข่ แต่คลอดมาเป็นตัวบางคนก็ สัตว์บางชนิดนะคะอย่างเช่นไก่เป็ดนกเกิดจากไข่แล้วก็มาเป็นไข่ภายนอกแล้วถึงจะแตกกระเปาะไข่นะคะ อันนี้ก็ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไม่เลี้ยงลูกด้วยนมก็แยกแยะกันไปนะคะเราก็เรียนรู้มาตรงวิทยาศาสตร์หน่อยนะคะแล้วก็ไปเรียนรู้เรื่องทางที่พระพุทธเจ้าท่าน ตรัสรู้โดยพระองค์เองที่ท่านบอกว่าทุก สิ่งที่มันเกิดมาในโลกใบนี้ เขาก็ต้องการมีชีวิตเหมือนกันแต่มนุษย์เป็นประเสริฐประเสริฐที่สุดมีทั้ง สามัญสำนึกแล้วก็สัญชาตญาณนะคะแต่ถ้าเป็นสัตว์อะสัตว์ก็มีแต่เพียงสัญชาตญาณแต่ไม่มีสามัญสำนึก แล้ว คนที่ไม่มีสำนึกเขาบอกว่าเสมอด้วยสัตว์นะบางทีมันก็จริงนะบางทีก็ไม่จริงเพราะว่า สัตว์เนี่ยเขาจะถึงเวลาฤดูผสมพันธุ์นะคะอย่างเช่นแมลงแมงมดที่มันอยู่รอบตัวเราเนี่ยมันก็จะมาวิบวิบวิบพอมันผสมพันธุ์มันก็จะเป็นไข่มาขยายพันธุ์ฟึบของมันไปเลยนะคะแต่มนุษย์เรานี่ถ้าเราไม่มีสามัญสำนึกนะคะพ่อสมสู่ลูกลูกสมสู่พ่อเอ่อตาปู่สมสู่ลูกหลานอย่างเงี้ยนะคะเสพกามกับลูกกับหลานนี่ก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะเป็นมนุษย์เปรตมนุษย์สัตว์มนุษย์ของสัตว์นะแต่ร่างกายเป็นคนนะคะ อันนี้ก็แยกแยะมนุษย์อีกเหมือนกันนะคะ ท่านผู้รู้ท่านก็แนะนำเราไว้นะคะเราก็เรียนรู้ศึกษาให้มันเข้าใจนะคำถามมันอยู่ในใจเราแล้วเราก็จะตอบใจเราได้นะคะ บางทีพอเราเรียนรู้เรื่องลมหายใจ รู้ไหมว่าทุกคนเราเกิดมามีมีมนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ประเสริฐตรงที่สามัญสำนึกบอกให้เราเป็น บางคน เอ่อ สติไม่มีเพราะเสพยาหรือว่าสมองส่วนใดส่วนหนึ่งถูกน้ำ เขาเรียกเอนาลีนนะฮะเอนาลีนหรือเอ่ออะนาลีน ความเศร้าความสุขที่มันหลั่งมาในสมองแตกต่างกันนะคะทุกคนจะไม่มีเสมอด้วยบุญนะคะ พระพุทธเจ้าก็เอาบุญเป็นหลักกับบุญกุศลกับอกุศลนะคะบางมนุษย์ฉลาดมากแต่ขี้โกงนะคะบางมนุษย์ฉลาดมากแล้วก็เอาความฉลาดนั้นน่ะมาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะท่านถึงบอกว่าถ้าคนไหนฉลาดที่สุดเอาไปไว้ในแง่แกมโกงก็จะทำให้โลกเราเนี่ยวินาศนะคะ แล้วมนุษย์เท่านั้นนะคะที่สามารถทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะเพราะว่า มันเป็นอำนาจของคนที่หลงไหลนะคะอันนี้เรื่องจริงใช่ไหมทุกคนเพราะว่า มนุษย์เท่านั้นนะสัตว์เนี่ยมันไม่มีอาวุธปืนนะคะมันไม่ใช้มันมันมันทะเลาะกันมันกัดกันไปแล้วเพื่อแสดงความเป็นใหญ่นะแม้แต่ช้างสัตว์ใหญ่ช้างเสือ อะไรพวกนี้มันไม่ได้มีระเบิดปรมาณูมาโยนใส่กันโครมโครมเหมือนมนุษย์เรานะคะมนุษย์เรานี่จะสร้างสามารถสร้างอาวุธขึ้นมาห้ามหันกันได้นี่นะมันน่ากลัวมากนะคะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดมากกว่าที่เขาบอกว่าผีมันน่ากลัวมองไม่เห็นอย่าไปเชื่อมันนะ เพราะเราเนี่ยมีพลังมากกว่าเขาอีกนะคะถ้าเราใช้พลังของเราให้ดีใช้พลังของเราให้เป็นนะมันไม่น่ากลัวอะไรเลยแต่มันกลัวมนุษย์เราเนี่ยถ้าเราเนี่ย